คำพยานต่อไปนะคะก็ไม่ใช่ของคนอื่นที่ไหนเลย เป็นของอันเองค่ะ <laughs> อันนี้วันนี้นะคะอันจะขออนุญาตเป็นคำพยานถึงความรักมั่นคงของพระเจ้า ในวันที่เราอ่อนแอ ในวันที่เราแย่แต่ในพระเจ้า พระเจ้ามั่นคง พระเจ้าไม่เคยเปลี่ยนแปลง คืออันขออนุญาตเล่าให้ฟังว่าตอนแรกที่อันรับเชื่อใช่ไหมคะ เราก็แค่เข้าใจว่าพระเยซูรักเรา แต่เราไม่เข้าใจว่าแล้วคุณค่าของเลือดพระเยซูบนกางเขนตรงนั้นน่ะดียังไง แล้วคำว่าพระเจ้าประเสริฐคือพระเจ้าประเสริฐยังไง จนระยะเวลาก็ผ่านไป1 ปีกว่าๆใช่ไหมคะ จนมาถึงตอนนี้ พระเจ้าได้ทำให้อันได้รู้ว่าโลหิตของพระเยซูพร้อมไถ่เราในทุกๆวัน ตอนแรกอันเข้าใจว่าเลือดของพระเจ้าไถ่หนูในตอนนั้น แล้วหลังจากนั้นหนูต้องดูแลตัวเอง หนูต้องรักษาชีวิตเอง หนูต้องตะเกียกตะกาย ต้องพยายามทำดีด้วยตัวเอง ใช่ไหม แต่พระเจ้าได้ทำให้หนูรู้แล้วว่าไม่ใช่ พระเจ้าเรียกเรามานะคะ ด้วยชื่อของเรา แล้วพระเจ้าก็ไถ่เราในทุกๆวัน พระเจ้าได้ทำให้หนูรู้ว่า ไม่มีใครเลยที่สมบูรณ์ในทุกๆวัน มนุษย์ก็คือมนุษย์ พระเจ้าก็คือพระเจ้า ไม่ว่าจะเป็นทางปาก ทางความคิด ทางหัวใจ ทุกคนก็มีผิดพลาดเสมอในทุกช่วงเวลา เราจึงต้องการพระเจ้า หนูขอบคุณพระเจ้ามากๆเลยที่ทำให้หนูได้เห็นว่าตัวเองไม่เคยมีอะไรดีเลย <laughs> หนูไม่เคยมั่นคงเลย แต่พระเจ้ามั่นคง ในวันที่หนูล้มลง พระเจ้าเรียกด้วยเสียงดังตลอด พระเจ้าไม่ได้ตามไล่ล่ามาตอนก่อนหน้าที่เราจะรับเชื่ออย่างเดียวนะคะ ในทุกๆวันพระเจ้าก็ตามไล่ล่าเราด้วยความรักมั่นคงของพระองค์เหมือนกัน ไม่เคยเปลี่ยนแปลงเลย อยากให้ทุกคนมั่นใจในความรักของพระเจ้า ตอนที่หนูรู้สึกว่าพระเจ้าหนูทำผิดไปแล้วหนูแย่มากเลย แต่ภาพที่หนูเห็นก็คือ พระเจ้าเรียกหนูอย่างดังเลย บอกว่าอันหันมา อันหันมา อันอย่าหันไปที่อื่น อันหันมานี่จำไว้ว่าใครไม่รู้จักเจ้า แต่เรารู้จักเจ้าจำไว้ว่าใครไม่รักแต่เรารักจำไว้ว่าเราไม่เคยกล่าวโทษอะไรเลย พระเจ้ารักอย่างไม่มีเงื่อนไข ตั้งแต่ก่อนที่หนูจะเข้ามาในท้องแม่แล้ว พวกเราทุกคนก็เหมือนกัน
เอเมน
ค่ะ ก็ขอให้พวกเราทุกคนนะคะ มั่นใจในความรักของพระเจ้า เพราะว่าพระเจ้าเอาชนะเรามาด้วยความรักทั้งๆที่เราไม่คู่ควรอะไรเลยเนี่ยแหละค่ะ <laughs> ขอบคุณค่ะ